พี่จริงชอบแกล้งหนู คือ <laughs> หนูเล่าให้ฟังคือเมื่อวานใช่ปะ พี่จริงอะปิดไฟในห้องน้ำแล้วก็ พอหนูเดินออกมาคือหนูก็รู้ใช่ไหมว่าพี่จริงแกล้งอะไรเงี้ยอยู่ดีก็โพสท่าซูเปอร์แมนนะทุกคนหนูก็คือหนูไม่ตกใจหนูทำหน้าแบบอะไรของมัน <laughs> แบบอะไรของพี่จริงวะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยชอบแกล้งแต่อยู่กับพี่จริงแล้วรู้สึกว่าตลกดีอะเหมือนตอนออกกำลังกายใช่ปะแล้วแบบมันเป็นเพลงแบบเพลงช้าแต่ว่าท่ายกท่าแบบว่าท่าวอร์มอะมันต้องเป็นแบบท่าแบบเต้นอะไรเงี้ยแล้วพี่จริงก็บอกนี่ไงเพลงช้าแล้วก็เต้นแบบท่าที่มันไม่ใช่เพลงช้าอธิบายไงดีแล้วมันตลกอะเวลาพี่จริงเต้นแล้วมันแบบเหมือนจิงโจ้อะทุกคน <laughs> แบบคอยาวๆ <laughs> หนูก็เลยตลก พี่เกดก็พูดอยู่ว่าสนใจเข้าเพจแอนตี้ไหมแบบเป็นแอดมินเพจอะไรเงี้ย <laughs> หนูก็อุ้ยเสียงพี่จริงจะเปลี่ยนตลอดเวลานะคะทุกคน <laughs> เข้าร่วมเพจไม่หนูรักพี่จริงหนูรู้สึกว่าพี่จริงเป็นคนแบบว่า <laughs> เป็นคนแปลก <laughs> เป็นคนที่หนูรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้ <laughs> ไม่คิดว่าจะเป็นคนตลกได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแบบว่าเป็นคนแบบว่าอะไรวะอะไรของมันอะไรเงี้ย <laughs> แล้วยิ่งมาอยู่กับพี่นานา <laughs> ทุกคนแล้วพี่จริงกับพี่นานาก็เรียนด้วยกันแล้วก็แบบโอ้ บันเทิงละงานนี้บันเทิงแบบสุดๆคือแบบพี่จริงอะ <laughs> เสียงรองเท้าพี่จริงอะทุกคนเป็นเอกลักษณ์มากคือวันเนี้ยแบบว่าเขาเรียนร้องเพลงใช่ไหมแล้วก็ล้อพี่จริงคนเดียวแบบเดินลงมาอะไรเงี้ยเนาะ แล้วพี่นานาพูดตลกมากพี่นานาพูดตลกมากนี่ไงจริงๆมาละอะไรเงี้ยเพราะว่าเสียงรองเท้าพี่แกแบบเป็นเอกลักษณ์อะพี่จริงไม่ตรงปก <laughs> เราเล่นเราเล่นพี่จริงหนูรักพี่จริง พี่จริงเป็นคนที่น่ารักมากเลย <laughs> แต่แค่แบบตอนที่แบบมาอยู่ด้วยกันบ่อยๆรู้สึกว่าพี่คนนี้เขาแปลก <laughs> แบบตลกอะ